สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นคณะผู้จัดทำของโครงงาน
คุณธรรมนำความคิดประดิษฐ์งานสร้างสรรค์
เอ๊ะวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันนะ
อ๋อ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาดูวิธีการดำเนินงานของโครงงานของเราค่ะ
งั้นตามไปเลยค่ะ
เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องสมุดแล้วนะคะ
มาดูเลยค่ะว่าเราจะทำอะไรกัน ตามมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณดวงจันทร์คะพวกหนูมาขอกระดาษหนังสือพิมพ์มาทำโครงงานได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ไปเลยไปเลือกเอาเลย ค่ะ
นี่ไงคะหนังสือพิมพ์เก่า
แต่เราว่ามันยังไม่พอนะ
งั้นเราไปหาที่ห้องต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ คุณสิริพรคะขอกระดาษโรเนียวหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ใช้เยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะ
ถ้าใช้เยอะนะคะจะมีอยู่ตรงนี้นะคะหนูเลือกเอาเลยนะคะกระดาษที่เหลือใช้แล้วที่หนู ที่เขาใช้แค่หน้าเดียวนะคะ หนูไม่ใช้แล้วนะคะหนูเลือกเอาไปได้เลย
นี่คะได้มาแล้วค่ะ
เพื่อนๆคงสงสัยกันนะคะว่าเราจะมาทำอะไรกัน วันนี้ค่ะเราจะนำสิ่งของเหลือใช้พวกนี้นะคะ มาประดิษฐ์เป็นงานสร้างสรรค์ค่ะ อาทิเช่นเปเปอร์มาเช่ค่ะ แล้ววันนี้เราได้อะไรมาบ้างคะ
ก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษโรเนล สมุดเหลือใช้ แล้วก็กระดาษลังฟิวเจอร์บอร์ดที่เราไปขอเพิ่มมาจากห้องสหกรณ์นะคะ และกาวเป็นวัสดุที่ใช้ติดเปเปอร์มาเช่ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราใช้กาวมันก็สิ้นเปลืองนะสิ
ใช่แล้วค่ะ มันต้องสิ้นเปลืองแน่ๆ พวกเราจึงทำกาวของพวกเราขึ้นมาเอง อยากรู้ไหมคะ กาวของพวกเราทำมาจากอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูกันเลยค่ะว่าวิธีการทำกาวเราจะทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ แป้งมันค่ะ แล้วก็น้ำเอาตามที่เราต้องการเลยนะคะ ต่อไปแล้วก็เอาแป้งมันใส่ลงไปในน้ำค่ะ เอาตามที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้าเราใส่มากมันก็จะเหนียวค่ะ ถ้าเราใส่น้อยก็จะเหลว ต่อไปเราคนแป้งให้ละลายค่ะ เปิดไฟให้อ่อนๆนะคะ
มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เทแป้งลงไปเลยค่ะ
คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเป็นสีใสๆค่ะ
รอจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นสีใสๆเหนียวๆแบบนี้นะคะ
สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ
เหนียวด้วยค่ะ ติดทนนาน เราก็ได้กาวของเราแล้วนะคะ ต่อไป เราก็ตัดกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปแช่น้ำค่ะ
แล้วเราก็นำกระดาษที่เราแช่ไว้มาติดแก้วนะคะ มาติดแค่ชั้นแรกนะคะ เพราะว่าเวลาแกะมาแล้วมันจะได้ไม่ติดแก้วค่ะ ชั้นแรกก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรานำกระดาษที่ตัดไว้มา ติดชั้นที่2เลยค่ะ ชั้นนี้เริ่มทากาวเลยนะคะ แล้วติดไปเรื่อยๆหลายๆชั้นให้มันหนาๆค่ะ
เย้เย้เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาแม่พิมพ์ออกนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปแล้วก็เอากระดาษสีขาวๆทับค่ะ เพื่อให้มันหนาขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเพ้นท์เป็นลายต่างๆ ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ แล้วรูปร่างมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ว้าว สวยจังเลย
พวกเธอลองมาทำกันดูไหม
เราจะทำแบบอื่นอีกได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
มีหลายแบบเลยนะ นี่
เอามาหน่อย นี่
แบบนี้ก็ได้
งั้นเรามาลองทำกันเถอะ